ถ้าเปรียบคนเราเหมือนรถที่วิ่งบนถนนนะครับ ถ้าแบบ ไม่เหยียบคันเร่งหรือว่าไม่ เหยียบนะครับ รถก็ไม่ไปก็เหมือนคนนะครับ ถ้าไม่สตาร์ทตัวเอง ฝันอะไรที่ ฝันไว้ก็ เปล่าประโยชน์ ครับ ผมรับปากครับ ผมจะไม่หยุดทำความดีครับ ผมจะดูแลแผ่นดิน นี้ต่อไปครับ ในหลวงท่านทรงทำงาน หนัก เพื่อลูกหลานเพื่อประชาชน เพื่อประเทศเพื่อ ทุกๆคนนะครับ ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงครับ